สวัสดีค่ะ ไปให้สุดควีนลิซ่ายังคงยืนหนึ่งเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มีผู้ฟังรายเดือนมากที่สุดบนแพลตฟอร์ม Spotify คลิปนี้นะคะมาอัปเดตความปังของน้องลิซ่า Blackpink ตามรายงานจากแอคลลิษาบราซิลค่ะ บนแพลตฟอร์ม ทวิตเตอร์ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2022 โดยเขาเผยว่าลิซ่ายังคงยืนหนึ่งเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มีผู้ฟังรายเดือนมากที่สุดใน Spotify กับผลงานของเธอเพียงแค่ 3 เพลงเท่านั้น จาก top 10 อันดับศิลปิน K-pop หญิงที่มีผู้ฟังรายเดือนมากที่สุด ส่วนอันดับอื่นๆจะมีใครบ้างมาดูกันเลย เริ่มที่อันดับ 1 ได้แก่วง BLACKPINK มียอดผู้ฟังรายเดือนอยู่ที่ 33.9 ล้าน อันดับ 2 twice มีผู้ฟังรายเดือนอยู่ที่ 11.1 ล้าน อันดับ 3 LISA มีผู้ฟังรายเดือนอยู่ที่ 9.7 ล้าน อันดับ 4 นิวจีนมีผู้ฟังรายเดือนอยู่ที่ 9.6 ล้าน และอันดับ 5 ไอซ์มีผู้ฟังรายเดือนอยู่ที่ 8.38 ล้าน นี่ค่ะก็คือ 5 อันดับแรกจาก top 10 ศิลปิน K-pop หญิงที่มีผู้ฟังรายเดือนมากที่สุดใน Spotify ซึ่งแอดก็ขอหยิบยกมาแชร์ให้ได้ดูได้ฟังกันนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ